สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำไอเดียในการทำตอม่อนะครับสำหรับสร้างบ้านน็อคดาวน์ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ อันนี้คือผมเป็นคนทำเอง ทุกขั้นตอนนะครับ แล้วก็ผมไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะครับ เป็นเพียงพ่อบ้าน DIY ทั่วไปที่ชอบทำงาน DIY เอง โดยการหาความรู้หรือได้แรงบันดาลใจมาจากการดู YouTube ทั่วไปเนี่ยครับ ในขั้นตอนแรกเราก็จะทำการหาตำแหน่งในการที่เราจะวางตัวตอม่อนะครับ นี่ผมจะใช้ทั้งหมด สี่ ตัว บ้านน็อคดาวน์หลังนี้ผมจะทำอยู่ที่ขนาดยาว สาม เมตรนะครับ กว้างอยู่ที่ สองเมตรห้าสิบ แล้วก็ความสูง จากพื้น สองเมตรหกสิบ เซนนะครับ เป็นหลังคาทรงจั่ว ในขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะนำแผ่นเพจ ที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้ของผมใช้ขนาด สี่คูณสี่ นิ้วนะครับ มาประกอบกับเจ้าตัวน็อตหัวกลม ขนาด สาม หุ่นนะครับ อันนี้ยาวประมาณ ห้า นิ้วนะครับ เพลทเหล็กอันนี้ผมซื้อมาในราคาอันละ ยี่สิบหก บาทนะครับ ส่วนน็อตหัวกลม อันนี้ผมซื้อมา หนึ่งถุง เก้าสิบ บาท มันจะมีทั้งหมด สิบ ชุด ก็ตกตัวละประมาณ เก้า บาทนะครับ ต่อไปผมก็จะใช้เป็นเหล็กสามหุ่นนะครับ มาตัดท่อนประมาณยี่สิบเซนนะครับ นำมามัด กับลวด ทั้งสี่ด้านของหัวน็อต ที่เราใช้ เป็นฐานตอม่อนะครับ อันนี้ เป็นงาน DIY นะครับ ก็อาจจะไม่ถูกหลักวิศวกรรมหรือการก่อสร้าง ถ้าถ้ามีข้อเสนอแนะหรือมีข้อติชมอย่างไรสามารถแจ้งได้นะครับ จะได้นำไปปรับปรุงแล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ กับท่านอื่นๆด้วยนะครับ ที่จะนำไปทำเป็นตอม่ออาจจะเป็นตอม่อทำเสาไฟหรือไฟทางเดินอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ เหล็กเส้นอันนี้ผมใช้ประมาณทั้งหมดสามเมตรนะครับ ก็ตกประมาณหกสิบบาทนะครับ คลิปนี้เป็น อี พี แรกนะครับ ในการทำบ้านน็อคดาวน์หรือกระท่อมของผมนะครับ ผมตั้งงบไว้ในใจ ราคาเฉพาะค่าวัสดุผมตีไว้ ว่าไม่เกิน สองหมื่น นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะทำได้หรือเปล่า ในคลิปนี้ผมใช้วัสดุไปทั้งหมด สามร้อย แปดสิบ บาทนะครับ เป็นค่าน็อต ค่าเพลทเหล็ก แล้วก็ค่าเหล็ก แล้วก็เป็นค่ากระถางต้นไม้พลาสติกนะครับ ส่วนปูน ในการเทตอม่อนะครับ ผมใช้เป็นปูนที่มีอยู่แล้ว ในการทำนะครับ อันนี้ผมใช้ปูนประมาณสองถัง แล้วก็หินกับทรายที่ผสมก็ตามอัตราส่วนที่ผู้ผลิตเขากำหนดเลยนะครับ ก็คือปูนหนึ่งส่วน ทรายสองส่วน และหินสี่ส่วนนะครับ ในขั้นตอนต่อไปผมก็จะใช้กระถางต้นไม้นะครับ เป็นกระถางต้นไม้พลาสติก ซื้อมาจากร้านทุกอย่างยี่สิบอะครับ อันนี้ใบละยี่สิบบาท นำมาตัดตรงด้านล่างของกระถางนะครับ จะใช้มีดคัตเตอร์ก็ได้ หรือเป็นเลื่อยแบบที่ผมใช้ก็ได้ครับ โดยกระถางต้นไม้นี้จะมีความสูงประมาณ สี่สิบ เซนนะครับ วันที่สองนะครับ อันนี้ก็วันถัดมาผมก็จะ นำตัวเพจนะครับ มาหาตำแหน่ง กึ่งกลางของแผ่นเพจนะครับ เพื่อ เอาไว้ใช้สำหรับในการ หาตำแหน่งในการวางเสานะครับ ผมจะใช้เป็นเสาเหล็ก ขนาด สองคูณสอง นิ้วนะครับ เชื่อมกับตัวแผ่นเพจนี้ขึ้นไปเลย แล้วก็ ตีเส้นนะครับ อันนี้ตีเส้นเพื่อให้ เวลาเราไปวาง บริเวณหลุมนะครับ เราจะได้หาฉาก ของตำแหน่งที่เราขุดหลุมไว้ได้นะครับ โดยคลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมเลยนะครับ แล้วก็ ในการทำบ้านด้วย แล้วก็ในการทำคลิป YouTube ด้วยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม อันนี้ก็คือหลุมที่เราขุดไว้แล้วนะครับ ผมจะขุดลงไปประมาณสัก ยี่สิบ เซนนะครับ อันนี้ก็มีเจ้าตัวเล็กมาช่วยขุดด้วย ผมก็จะนำเพจ ที่เราผูกกับเหล็กไว้แล้วนะครับ ใส่ไปในกระถางตัวนี้เลย พร้อมกับนำดินบริเวณรอบๆหลุมนะครับ มากบไว้ เพื่อให้ เป็นการยึดตำแหน่ง ของตอม่อของเราไม่ให้ ขยับไปไหนแล้วนะครับ อันนี้สังเกตได้ผมจะใช้ N ในการหาระดับน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาก็นำ เพจที่อยู่ด้านในนะครับ ขึ้นมาไว้ด้านบน แล้วเราก็เทปูนที่เราผสมเรียบร้อยแล้วลงไปได้เลยครับ ในขั้นตอนการเทนี้เราต้องนำน้ำนะครับ มาลดบริเวณหลุม แล้วก็รอบๆหลุมด้วยนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้ปูนที่เราเทลงไปนะครับ มัน แห้งเร็วเกินไปหรือมันสูญเสียความชื้นเร็วเกินไปนะครับ มันจะมีผลต่อ ความแข็งแรงของตอม่อของเราได้นะครับ เราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วเราก็นำ เกียงหรืออุปกรณ์อะไรของเราเนี่ยนะครับ เขี่ย ปูนด้านล่างนะครับ ให้เต็มแบบของเรา มากที่สุดเท่าที่จะ เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเพจนะครับ เราต้องหาระดับน้ำโดยการใช้เป็นลูกน้ำวัดระดับ เพื่อให้ได้ระดับนะครับ เพื่อเป็นการ ในขั้นตอนต่อไปที่เราทำตัวเสานะครับ มันจะได้ง่ายนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ทั้งหมดสี่เสา พบกัน อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ